สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับเจ้าพี่น้องไปเบิ้ง
สวยมากน้องอิงสวยมาก น่ารักที่สุด
มูลค่า15,000 บาทมอบให้ สาว
เดี๋ยวพิธีกรก็นำเสนอนะคะว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่เนาะที่ว่าจะให้น้องเขา อันนี้ตาม คือ FC ตลอดตามผู้ติดตามเขาก็รับปากแต่เขาก็ไม่ให้ขนาดเราก็เลยคิดเอาว่าน้องขนาดน่าจะเท่านี้เอวเท่านี้พอดีเลย ใช่พอดีมาก
พอสั่งกันต้นเราบ่ได้น้องอิงมาถึงได้เลยเยอะ
เห็นไหมคนอื่นสั่ง
สวัสดีค่ะ
ของน้องอุ๋งอิงนี่เราตั้งใจมากค่ะ ตั้งใจนะคะ
ทันวันนี้เลยใช่ไหมครับ
สวยมาก สวยเป๊ะมาก ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ
แล้วว่าที่ได้เตรียมเป็นเวที
ไปวัดนี่นะไปวัด
สวยมาก แต่ว่าไม่เห็นคุณแม่เนาะคุณแม่ออกไปข้างนอกใช่ไหมเมื่อกี้
เออตอน
เดี๋ยวก่อนขึ้น
ก่อนขึ้นน่ะ
ตั้งใจถ่ายเนี่ยตั้งใจเฮ็ดหลายเดือนก็จะได้ ผมเป็นนายกครับผมเป็นนายก
ฮะ อ่ะ ต่อเลยเตี่ย เสร็จแล้วเด้
แซวด้วยมือทุกไล่นี่แซวด้วยมือหมดเลย สุดที่
แพงอยู่นะ ใช่
ปทุมมีหมื่นหนึ่ง ตะกอนะครับ
เพราะว่ามันเป็นไหมบ้านไง มันเป็นไหมบ้าน แล้วก็อันนี้ย้อมมะเกลือด้วยเนาะสีจะไม่ตก
สีธรรมชาติย้อมมะเกลือ
ใช่ไหมบ้านย้อมมะเกลือ บักเกลือเฮ้าเนี่ย
เกลือเข้าเกลือ
สีดำบ่
สีดำ
แม่แม่
เออเขาเอามาตำกินน่ะน้ำมันเหรอ พากินกันเตือนแม่
แม่แม่
หลาบ่เคยกิน เด็กหน่อยสมัยเด็กหน่อยสมัยใหม่เขา
แต่ว่ามีทันอยู่มีทันอยู่
ปลาบักเซล ปลาเซลครับ
เขาจะถ่ายรูปไหนใครจะถ่าย
ค่ะ ค่ะยังก็ค่ะแม่
ถ่ายรูป
ปลาเซล
ผาเซลผาเซล
ปลาเซล
เป็นผ้าพื้นเมืองของสุรินทร์ศรีสะเกษ
ค่ะ เอกลักษณ์ของกุย
เซล
ผ้าแซวมือครับ
เซลมือ
ของเซาซวย
เซล
เซลคือการทำให้เป็นลาย เป็นลายไม่เสือนะใช่ มันจะเป็นผ้าพื้นเมืองของศรีสะเกษก็เหมือนกัน เป็นสุรินทร์อีสานใต้นี่แหละ
เขาใส่ชุดเมื่อกี้ทำไมพวกเราไม่ถ่าย
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวตอนเขาขึ้นเวที
เดี๋ยวถ่ายบนเวทีเนาะ รักๆนะลูก
กินข้าวบ้างนะผอมมากเลย
สาธุ
น้องบอกกินข้าวบ้างนะลูกผอมมากเลยอะน้องยิ้ม
โอเคไป
เสียดายมาพระแก้วตอนนั้นน้องมาได้แป๊บหนึ่งแล้วว่ะฝนตกหยุดเล่นเลยอย่าง
ใช่
เสียดายมากเลย
น้องน้องกำลังออกมาเนาะแล้วฝนตกนะที่พระแก้ว
มีบอลค่ะ นักสะสมผ่านมีบอล
ไม่ได้สะสมนะ แต่ว่าอยากได้มาใส่อยู่
ยังมาท่านไหน
อยากได้มากัดส่วนมูลด้วยว่าอยากใส่โซ่ศรีสะเกษอยู่ไหมแต่ว่าเขาจับว่าจังใด
มันแพง
มันก็แพงอยู่แต่ว่ากะถ้าใส่มันก็งามไง
มันขึ้นไฟได้กว่านี้มันเหลี่ยม
เอาถุงเอาถุง
เมื่อกี้
ไปไป
เขาบอกว่าให้จอดรถได้หลังร้านค้า
แต่อยู่กับพี่
เ
ไม่แต่พี่ว่าถ้าใส่โชว์ศรีสะเกษมันจะสวยแห้ง พี่ยังอยากได้แต่โดนเลี้ยวแข่งว่าญี่ปุ่นเอวานะผีจักเทือ แล้วมันก็บ่มีเงินตัดคือว่าล่ะ ใช่ มันจังแบบว่า เออศรีสะเกษเท่อะอย่างสิอีสานใต้เท่อะ
แม่ลงกีบซ้
ให้มันก็ไปยสวย
ผ้าถุงสวยมากเป็นวัดโล่งดังแต่เมื่อก่อนเลยเหรอ แต่ว่ามันน่าจะเป็นซิปอันนี้ไอ้สวัสดีค่ะ
มีคนเสียตังค์นะคะวันนี้นะ
ซิปอันมันน่าจะลวงคันแต่งหน้าแล้วแล้วคือหูดหน้ามาเหมือนเลยเลย
ถ่าไปพอถ่าพี่เนาะ
ไม่ได้ท้าไง
ใจภายในหนึ่งวันมาสั่น
เพราะว่า
2 ล้าน
เขาพูดถึงรางวัลเขาไม่ได้ท้าไง แล้วเราก็เสีย22,000ก็
พี่น้อง25,000
1 วัน2,200,000
ก็30,000 บาท
เตรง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 ไฟไม่น้อยจวน
ไม่หน่อยเอาด้วยนะเวียดนามคือว่าไฮสั้น
อะไรยอดวิวเหรอ
ว่ายีพอนบอสั้น
จัดไฟแนนซ์
จ่ายเงินสดไปให้พร
จัดไฟแนนซ์
เอามาเดี๋ยวนี้เพราะว่าสิเฮ็ดมาไล่เดี๋ยวนี้เร็วๆเออ
สั่งจีหน่อย
ตอนนี้ให้ก่อนเอ้ยบอกอีเมลตาหักแห้งค่ะ ตอนนี้2.4 ล้านแล้ว
ยอดวิว ยอดวิวเหรอ
เออไม่ให้กันกับเออก็จะได้ไปรับกันนี่เก่า
ว่าได้คลิปเนาะ
แล้วจะไปหมุนพุ่นละ
เมื่อหน่อยๆนี่เก็บได้
พูดตอนไหน
ฮะที่เดี๋ยวก็ลังบางโอ๊ยแล้วจังน้อยกับประชุมอยู่
ผ้าไหมสุรินทร์ขึ้นชื่อมากแม่นค่ะแม่นค่ะก็ผ่าตะกร้อกันผ่าไล่กันพญานาคนะเพื่อนผ่า
ผ้ายังไงนะ
ผ่าที่เป็นไล่เขาจะทอดเป็นไล่พญานาค
ก็จะหาพิมพ์ได้ซื้อหรือเปล่า ตะกอบไม่รู้อ่ะ ไม่เคยได้ยินเหมือนกันเด็กถามสาวสุรินทร์นี่
มื้อนี้ไปเร็ว
หลังบ้านสอง
สาวบุรีรัมย์ติ
บุรีรัมย์จ้า
อ๋อ อันนี้สาวบุรีรัมย์
หูจักแต่ผาตีนแดงจ้า
เออ บอกทำไมอ่ะ มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแบบ ง่ายๆกับอีสานใต้ไหม มันเอกลักษณ์ไม่ต่างกันมาก
ใช่
ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ หมู่
ขั้นคืนโซนกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนี่คนละแบบเลย
แม่นคนละแบบ อันนี้จะเป็นแบบผู้ไทย แต่ว่าลายก็เหมือนกัน แต่เขาแบบอาจจะแบบเรียกแตกต่างกันออกไปมั้ง
โอ้ย เดี๋ยวนี้เป็นบาง
แม่น
หอดบ้านเดียวหอดบ้านเลย
ฮะ เอกลักษณ์
หาบ่ยากเลย ตะกี้ว่าซั่น จะว่าเขาซอยใดติ แค่นั้น
รอแท้ว่าซั่น
นี่เอกผ้าจอกแจกเนาะ
รออยู่เป็นน้องคันบ่กวาง
กวางอยู่บ่
ผู้ใด
ไผ
ผู้ใดกล่าวมา
มันเป็นบ่าวเอก
อุ้ย อันนี้บ่แลเด้อ
เพื่อนเอก เพื่อนเอก
เออ อันนี้เพื่อนเอก บ่าวเอกคือใส่บ่าวเอกบ่ทันมา
ผู้ใดก็สิคือเก่าอะ
กีฬาเราผ่าไทย
ไหนโทรศัพท์ไอ้ล่ะ หันหน้ามาเบิ่ง ไอ้ล่ะ ไอ้สิมาให้ค่าเย็บกระดุม 50 บาท ปีหน้าบ่ได้เด้
เออ
ต้องให้ปีนี้
เออ
ใต้
ตรวจสอบมาแล้ว ตรวจสอบคำเขียน
สิมาเซ็นอยู่ในใจปีหน้า
ใส่เบิ่งมือเย็บเป็นจังไง
ลุ้นระทึกพู้นเหรอ
มือเย็บนี่เล็บจนบินเบิดแล้ว
เออ จนบินเบิดแล้ว เอาจักบาท
บ่หลายดอก แต่พี่สิให้นะ แต่ถ้าบ่ให้แล้วก็บ่ได้เด้ เพราะว่าอยากได้จากเรานะ
เออ
ได้ให้น้อง
กำลังอีต่อ
เออ มันกำลังเที่ยง
เนี่ยบ่ปลาคอน
ได้อยู่ แต่ว่าบ่มีหน่อไม้ส้ม
มันอาจจะ
ขึ้นฮอดหน่อไม้ส้ม
บางคนก็บ่ทัน
เออ ถ้าเป็นแม่จริงอยู่โผใหญ่ก็พ่อนนท์ พ่อนนท์ก็เปลี่ยนแม่ซะละคือ
สิเปลี่ยนแม่แล้วแท้ อย่าตื่นหลาย
กินกระเตกไปกันเนี้ยนะ
แม่ได้ยืมเงินแม่ได้เด้อ
โอ้ย มันคือ
โอ้ย